宇宙戦艦ヤマト。
เรือดำน้ำที่ให้คำสัจจะกับเรือที่เป็นดังความภาคภูมิใจของเยอรมันว่า ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน ไม่ว่าเธอจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็พร้อมที่จะปกป้องเธอ และนี่ก็คือประวัติของเรือดำน้ำ u-556 u-556 เป็นเรือดำน้ำรุ่น Type VIIC ที่สร้างขึ้นสำหรับกองทัพเรือนาซีเยอรมันหรือ Kriegsmarine ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 การสร้าง u-556 เธอได้รับการวางกระดูกงูเมื่อวันที่ 2 มกราคม ปี 1940 ที่อู่ต่อเรือที่ฮัมบูร์ก อู่ต่อเรือเดียวกันที่สร้างเรือประจัญบานบิสมาร์ก ปล่อยลงน้ำหรือวันเกิดของเธอเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปี 1940 และเข้าประจำการเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 1941 ระวางขับน้ำ 769 ตันเมื่อโผล่ขึ้นมาจากน้ำ และ 871 ตันเมื่อจมอยู่ใต้น้ำ ยาว 67.10 เมตร กว้าง 6.20 เมตร กินน้ำลึก 4.74 เมตร สามารถทำความเร็วได้ 17.7 นอตเมื่อโผล่ขึ้นมาจากน้ำ และ 7.6 นอตเมื่อจมอยู่ใต้น้ำ อาวุธยุทโธปกรณ์ ท่อตอร์ปิโดขนาด 21 นิ้วจำนวน 5 ท่อยิง บริเวณด้านหน้าเรือ 4 ท่อ และบริเวณท้ายเรืออีก 1 ท่อ จำนวนตอร์ปิโดทั้งหมด 14 ลูก ปืนดาดฟ้าในขนาด 8.8 เซนติเมตรจำนวน 1 กระบอก และปืนต่อต้านอากาศยานในขนาด 2 เซนติเมตรจำนวนอีก 1 กระบอก ในเดือนมกราคมปี 1941 เธอต้องการวงดนตรีสำหรับพิธีเข้าประจำการ แต่ไม่สามารถว่าจ้างวงดนตรีได้ กัปตันลีเดอร์มัน ผู้บังคับบัญชาเรือประจัญบานบิสมาร์กให้ยืมวงดนตรีประจำเรือของเขา เพื่อเป็นการขอบคุณ u-556 ได้สัญญากับบิสมาร์กว่า ฉัน u-556 ขอสาบานต่อดาวเนปจูน เทพเจ้าแห่งมหาสมุทร ว่าฉันจะคอยช่วยเหลือตามที่เธอต้องการนะ บิสมาร์ก u-556 แล่นออกจากคลีนเพื่อลาดตระเวนครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 1941 เธอมุ่งหน้าไปยังทางตอนใต้ของเกาะกรีนแลนด์ ต่อมาเธอได้จมเรือประมงเอ็มมาดูเอลเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ด้วยปืนขนาด 8.8 เซนติเมตรทางตะวันตกของหมู่เกาะเฟโร เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม เธอได้เข้าร่วมกับวูฟแพ็กทางตะวันตก เพื่อทำการโจมตีขบวนเรือคอนวอย OB 318 ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะกรีนแลนด์ เหยื่อรายแรกของเธอคือเรือสินค้าของอังกฤษเอลลีเบน ซึ่งถูกโจมตีจากตอร์ปิโดตัวใดตัวหนึ่งที่ถูกยิงจากเรืออูเมื่อเวลา 4:42 น.ต่อมาเมื่อเวลา 7:52 น.เธอได้ยิงตอร์ปิโดและจมเรือบรรทุกสินค้าเอ็มไพร์คาริบู เรืออูประสบความสำเร็จเป็นครั้งที่ 3 ของวันเมื่อเวลา 20:37 น.โดยได้จมเรือสินค้าของเบลเยียม ในวันที่ 20 พฤษภาคม วูลแพ็กได้โจมตีขบวนเรือคอนวอย HX 126 ระหว่างเวลา 14:48 น.ถึงเวลา 15:16 น.ได้ยิงตอร์ปิโดและจมเรือพาณิชย์ของอังกฤษไปถึง 2 ลำ และเรือบรรทุกน้ำมันอีก 1 ลำ ในวันที่ 26 พฤษภาคม ขณะกำลังกลับจากการลาดตระเวน เชื้อเพลิงของเธอก็เหลือน้อย และตอร์ปิโดของเธอก็หมดแล้ว U-556 ได้รับคำสั่งให้ทำการลาดตระเวนตำแหน่งที่รายงานล่าสุดของเรือประจัญบานบิสมาร์ค เวลาประมาณ 19:50 น.เธอได้เห็นเรือลาดตระเวนประจัญบาน HMS Renown และเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Ark Royal เธอได้เห็นเครื่องบินซอร์ดฟิชที่ออกจาก Ark Royal ที่กำลังโจมตีบิสมาร์ค แต่ก็ทำได้แค่เพียงเฝ้าสังเกตการณ์เท่านั้น เวลา 6:30 น.เธอเห็น U-74 ที่กำลังมาทางนี้ และย้ายภารกิจในการเฝ้าสังเกตการณ์และติดต่อกับเรือบิสมาร์คให้กับ U-74 U-556 มุ่งหน้าสู่ฐานทัพโดยทันที ต่อมาเธอได้รับคำสั่งให้ตามหาเรือประจัญบานบิสมาร์ค แต่ไม่สามารถหาบิสมาร์คได้ บิสมาร์คจมก่อนที่ U-556 จะได้รับข้อความแรกตั้งแต่ตอนเที่ยง และหลังจากนั้น U-556 ได้มาถึงที่ลอรียอง ในฝรั่งเศสที่ถูกนาซีเยอรมันยึดครองเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 1941 หลังจากที่อยู่ในทะเลยาวนานถึง 30 วัน
夜も心で呼びかけてるよ。
เธอเดินทางออกจากลอริยองเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปี 1941 และออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติกอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน เธอก็ได้จมลงทางตะวันตกเฉียงใต้ของไอซ์แลนด์ ในตำแหน่ง 60 องศา 24 เหนือ 20 องศา 00 ตะวันตก โดยระเบิดน้ำลึกจากเรือคอนวอยของอังกฤษ 2 ลำ ลูกเรือ 5 คนเสียชีวิตและรอดชีวิตทั้งหมด 41 คน และการจมของ U-556 เป็นการครบรอบ 1 เดือนของการจมเรือประจัญบานบิสมาร์ค ทั้งสองคนก็ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งใต้มหาสมุทรแอตแลนติก เป็นการปิดตำนาน KMS U-556 ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพบางส่วนจากเว็บไซต์วิกิพีเดียและเกมอาซูแลนด์